พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับกรณีส่วย140 ล้าน ของตำรวจชลบุรีนั้น เงียบๆไปเลยนะครับเมื่อมาเจอส่วยของ ผู้พิพากษา175 ล้านบาทครับ เป็นไปได้ยังไงครับผู้พิพากษารับส่วย คือยากมากๆเลยนะครับ เราไม่ค่อยจะได้ยินนะครับถ้าเกิดว่าเป็น ตำรวจรับส่วยก็ได้ยินบ่อยๆวิ่งเต้น ให้หลุดคดี พอวิ่งเต้นไปแล้วคือเริ่มแรกเลยถ้าตำรวจนะครับก็โดนจับแล้วก็ยัดส่วยเลย ก็อาจจะไม่ผิดอะไรเลย แต่ถ้าผิดแล้วโดนจับแล้วมีหลักฐานแล้วก็ยัดส่วยเข้าไปอีก เพื่อที่จะทำให้ หลักฐานไม่เพียงพอ ก็อาจจะไม่ฟ้อง หรือถ้าฟ้องก็จะทำให้สำนวนอ่อนที่สุด หลังจากนั้นเราก็จะได้ยินว่าอัยการรับส่วย ก็คือพอไปถึงขั้นอัยการแล้วก็จ่ายส่วยอัยการ อัยการก็อาจจะ ไม่ฟ้อง เพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ หรือฟ้องก็อาจจะทำให้สำนวน อ่อนที่สุดเช่นกัน <coughs> พอไปถึงศาลนะครับศาลท่านก็จะตัดสินตามเนื้อผ้า ท่านก็จะตัดสินตามข้อมูลหลักฐานต่างๆที่อัยการส่งมาให้ แล้วก็ตัดสินตามที่ทนายของจำเลยส่งมาให้ เมื่อสำนวนอ่อน ศาลก็ต้องตัดสิน ยก นั่นก็คือการกระบวนการของส่วย เพราะว่ายังไงก็ตามก็ไม่ได้ต้องไปจ่ายส่วยผู้พิพากษาเลย และการที่จะไปจ่ายส่วยผู้พิพากษาก็ไม่รู้จะไปจ่ายตรงไหนจะไปจ่ายยังไงจะไปจ่ายให้ใคร จะติดต่อผู้พิพากษาโดยตรงเหรอมันเป็นไปได้เหรอมันยากมากๆเลย นะครับแต่ครั้งนี้นะครับกปปส.ครับกปปส.กลุ่มของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ซึ่ง โดนคดีไป ทั้งหมด39คนนะครับในการถูกกล่าวหา ผมใช้คำว่าถูกกล่าวหานะ ว่าชุมนุมว่าเป็นกบฏว่า ทำสิ่งที่ ไม่ถูกต้องในการเดินกระบวนในการประท้วง ในการไปนู่นไปนี่อะไรทำนองนี้แหละครับปรากฏว่าใน39คน39ราย ก็มี15รายถูกจำคุกโดยไม่รอลงอาญาครับ กลุ่มกปปส15คนนี่แหละครับ ก็มาร้องเรียนต่อศาลฎีกา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการโป้ปดมดเท็จไม่ได้เป็นการใส่ความไม่ได้เป็นการ เรียกร้องความสนใจนะครับเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นประธานศาลฎีกาคงไม่รับเรื่อง แล้วก็มาตรวจสอบผู้พิพากษาคนที่ มีปัญหานะครับปรากฏว่ามีอยู่2คนที่รับส่วย คนหนึ่งก็ยังเป็นผู้พิพากษาอยู่ที่ศาลอุทธรณ์ครับแต่อีกคนหนึ่งเกษียณไปแล้วก็น่าจะอายุ75หรือเปล่าไม่ใช่75 65หรือเปล่า หรือไม่รู้ละครับ70ไม่รู้หรอกก็เกษียณไปแล้วไม่ได้เป็นละ ก็คือปปส.กล่าวหาว่าผู้พิพากษาเรียกร้องเงิน ทั้งหมด175ล้านบาทครับ ไม่เป็นกปปส.จะเอาเงินที่ไหน175ล้านไม่เข้าใจนะแล้วก็มีการลดลงด้วยนะลดลงเหลือ49ล้านบาทครับ แล้วหลังจากนั้นลดลงอีกครับลดลงเหลือ35ล้านบาท ขายผักขายปลา ในตลาด เขายังไม่ลดกันเลยนะเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีลดเลยต่อเขาไม่ให้ต่อแต่นี่ผู้พิพากษาโอ้โหลดเยอะวบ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 เลย แสดงว่าถ้าเป็นความจริงท่านผู้พิพากษาคงจะร้อนเงินน่าดู เอา ตำแหน่งมาเสี่ยงกับ35ล้านบาท35ล้าน2คนด้วยซ้ำไปนะ2คนก็เหลือคนละ10กว่าล้านบาท มันคุ้มค่าที่ไหน แต่ก็มีมูลครับมีมูล ถ้าไม่มีมูลประธานศาลฎีกา ก็คงไม่ลงมาเล่นเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แล้วก็กำลังสืบสอบหาข้อมูลอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับตอนนี้บ้านเมือง จะอยู่อย่างไร แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ฟันธงว่าเป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่ามีหลักฐาน เพียงพอไหม ในการที่เอาผิดผู้พิพากษา สอบแล้วก็ต้องดูซิว่ามันเป็นยังไงมันไปถึงไหนตอนนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม กับผู้พิพากษาด้วยในส่วนตัวของผมผมก็ มั่นใจนะ มั่นใจและขอให้เป็นอย่างที่ผมคิดก็คือว่า ผู้พิพากษาไม่ลงมารับเงิน นะครับ แต่สมัยตอนที่ผมอยู่โต๊ะสนุกพีเพิลอนุสาวรีย์ ก็จะมีทนายโจรซึ่งเป็นเพื่อนคือในโต๊ะสนุกนั้นมีทุก ทุกพวกอยู่ มีทนายโจร มีตำรวจโจร มีคนเล่น คนโกงไพ่ คนโกงไฮโล คนเล่นก็คือเล่นม้าเล่นมวยเข้าบอล ก็จะมีอยู่เต็มไปหมดเลย มีโจรจริงๆด้วย มีช่วงจกชิงวิ่งราว มีแก๊งกระเช้า ไอ้ใช้แก๊งกระเช้าเพื่อนผม ก็มีเยอะแยะมากมาย อยู่ในโต๊ะสนุก พฤติกรรมของทนายโจรนะครับ ก็คือว่าสามารถที่จะรู้ล่วงหน้า ว่าศาลพิพากษายังไง สมมุติว่าผมโดนจับนะคดีหนึ่ง แล้วก็ไปวิ่งเต้นนะ ตั้งแต่ตำรวจตั้งแต่อัยการเรียบร้อยหมด ตอนนี้ก็ไปถึงชั้นศาล ศาลก็จะนัดพิจารณาคดี ถ้าผมไปให้เงินไอ้ทนายโจรคนเนี้ย สมัยก่อนนะ เมื่อ 30 ปีที่แล้ว 30 กว่าปีที่แล้ว ให้เงิน 50,000 บาท ให้เงินไปเลย 50,000 บาท ปรากฏว่าก่อนวันที่ศาลจะพิพากษา มันสามารถมาบอกเราได้เลย ว่าคดีเราเป็นยังไง ยกหรือว่าติดคุก ติดคุกกี่ปีมันยังรู้เลย ก็คือมาบอกเราล่วงหน้า ถ้าเกิดว่ายกคำร้อง ยกฟ้อง เราก็ไปขึ้นศาลตามปกติ ถ้าเกิดว่าติดคุก เราก็หนีประกันหนีคดีไปเลย เป็นทำนองนี้ แล้วค่อนข้างจะเป็นจริงซะด้วยซ้ำไป แต่นี้เราไม่ได้ไปชนกับตัวผู้พิพากษาโดยตรง เราผ่านทนายโจรไป ก็ไม่รู้เขาจะไปซิกแซกไปตรงไหนบ้าง บางทีท่านผู้พิพากษาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ไอ้คนที่อยู่หน้าห้องหน้าบัลลังก์อาจจะรู้สำนวนรู้อะไรหรือเปล่า หรืออาจจะไปแอบเปิดอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ ก็นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น เราก็ไม่สามารถรู้ว่าท่านผู้พิพากษารับเงินรับส่วยจริงหรือเปล่านะครับ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป ก็ดูคดีของกปปส.นะครับ ผมก็เห็นใจนะครับ เห็นใจแล้วก็เห็นใจด้วยใจจริงนะสำหรับม็อบทั้งหลายสำหรับผู้ที่เดินขบวนประท้วงทั้งหลายนะครับ ตั้งแต่ในสมัยของพันธมิตร โยงมาถึงกปปส.โยงมาถึงนปช.หลายต่อหลายคนก็เป็นคดีบางคนที่ไม่มีเงินประกันตัวก็ติดอยู่ในคุก ซึ่งน่าสงสารมาก แล้วก็ไม่ได้มีใครเหลียวแล ไม่ได้มีใครดูแลเลย พวกแกนนำต่างๆ เขาก็ไม่มีปัญญาดูแลหรอกครับ อย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีปัญญาดูแล คนที่ไปติดคุกติดตารางทั้งหมดหรอกครับ หรือกปปส.กำนันสุเทพนะครับเขาก็ไม่มีปัญญาเข้าไปดูแลหรอกคำว่าไปดูแลก็คือไปดูแล ทุกสุขดิบ ของคนที่ติดคุก ว่ามีจะแดกไหมมีค่าขนมไหมมีอะไรไหม มันก็ต้องไปส่งให้เขาจะมาเขาก็มีโอกาสใช้เงินได้วันละ200-300 บาทก็อยากจะแดกก๋วยเตี๋ยวอยากจะแดกข้าวมันไก่ก็พอจะสั่งซื้อได้ก็ดูแลแบบนั้นแหละครับแต่ก็ไม่ได้ทั่วถึงนะครับรวมทั้งที่โดนหนักๆก็คือ นปช.เนี่ยครับ เสื้อแดงเนี่ยแหละครับ ที่ติดคุกอยู่ ก็เครียดกันเป็นแถว ไม่ได้เครียดอย่างเดียวนะครับ ก็โมโหด้วยก็น้อยใจด้วยว่ากูอุตส่าห์ต่อสู้ กูอุตส่าห์ นอนกลางดินกินกลางทรายกูอุตส่าห์นู่นกูอุตส่าห์นี่กูตอนนี้กูมาติดคุกไม่มีใครเหลียวแลเลยเพราะกูไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงกูเป็น ม็อบธรรมดาตัวเล็กๆที่มีอุดมการณ์ ตัวได้พวกตัวใหญ่ๆก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับก็ออกมาอยู่นอกคุกกันหมดละ อย่างน้อยก็มีเงินประกันตัว สุดท้ายก็อาจจะไปติดคุก ปี2 ปี3 ปีก็แล้วแต่ แต่ก็ไม่ได้ใครดูแลใคร ต้องดูแลตัวเอง กันทั้งสิ้นการไปเป็นคดีนะครับโดยคดีพวกนี้เหนื่อยมากๆแล้วก็ โอกาสที่จะติดคุกสูงจริงๆ เพราะช่วงที่อยู่ในม็อบมันเหิมเกิม มันหลงระเริงมันคิดว่ากูเจ๋งมันคิดว่ากูแน่ ก็คิดว่ากูทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินกูทำเพื่อประชาธิปไตยอะไรทำนองนี้ครับตอนนี้ก็หงอยแดกกันไปหมดเลยก็น่าสงสาร จริงๆกลุ่มคนพวกนี้ นะครับ ก็เรื่องนี้ที่เอามาคุยนะครับถ้ามันลามไปถึงมีส่วยผู้พิพากษา บ้านเมืองเราก็จะน่าเศร้าจริงๆและจะอยู่กันต่อไปได้อย่างไรอย่างน้อยขอให้กระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะ กระบวนการทางด้านศาล ก็ยังบริสุทธิ์ ผุดผ่องอยู่ มันก็ยังเป็นความหวัง ให้กับประเทศชาติได้ต่อไป นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศ ผมก็ไม่ได้น่านำเสนอนะครับ ถ้าท่าน ไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ นะครับ ผมไม่ว่า นะคอมเมนต์มาเลย ทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยน้ำหอมสาย มูเตลูครับยี่ห้อมนตา ราคา590 บาทค่าส่งฟรี แล้ว ท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น666 ปีทวีโชค รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติวัย91 ปีบรรจงสร้าง ควบคุม อย่างใกล้ชิด หน้าตัก 5.9 นิ้ว 12,000 กว่าบาท หน้าตัก 9 นิ้ว 26,000 กว่าบาท หน้าตัก 9 นิ้ว 59,000 กว่าบาท ส่วนเหรียญ 290 บาท เหรียญนั้นรวมค่าส่งด้วย นะครับ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกับผม ใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัย add ไลน์เข้ามาคุยกัน ID ไลน์ก็จะขึ้นหน้าจอ เบอร์ ID ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ผมติดต่อได้คุยกับผมได้ทุกเรื่องเลยทีเดียวนะครับผมจะรับทุกสาย ถ้ายังไม่ว่างรับก็จะโทรกลับไปทุกสาย 100% เต็ม นะครับ ท่านที่เข้ามา ดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยกดแชร์ผมด้วยครับ ไม่ใช่กดแชร์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามด้วยครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับจะขอบคุณ มากๆเลยทีเดียวนะครับไอ้นี่มาตั้งอยู่ทำไมครับตอนนี้ผมเข้าโปรแกรมนะครับ โปรแกรมลดน้ำหนัก ตอนนี้จะต้องลดประมาณ5 กิโลนะครับเพราะว่าไม่ลดไม่ได้แล้วมันอึดอัด แล้วมันก็เหนื่อยง่าย ก็เข้าโปรแกรมนี่นะครับ ถ้าใครจะมาร่วมด้วย ก็ add ไลน์เข้ามาคุยนะครับ ลดน้ำหนักได้โดยไม่ต้องอดอาหารนะ สำหรับ ท่านที่จะสนับสนุนผมนะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อไปขึ้นศาลที่จังหวัดสมุทรปราการ พรุ่งนี้ ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ เช่นกัน ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน